ไม่โสดแล้ว อองตวน เปิดตัวแฟนใหม่ทั้งสวยทั้งเก่ง เรียกได้ว่าตั้งแต่ที่ยุติสถานะแฟนกับนางเอกสาวสวยชิปปี้ ศิรินไปเมื่อช่วงปี 2562 นักมวยและนักแสดงหนุ่มอองตวนปินโต ก็ครองความโสดมานานแม้ที่ผ่านๆมา จะมีข่าวลือกุ๊กกิ๊กกับสาวๆ แต่ก็ยังไม่ออกมายืนยันความสัมพันธ์แบบชัดเจน แต่ทว่าก่อนหน้านี้หนุ่มอองตวนก็ได้แง้มๆว่ามีคนคุยอยู่แต่ขออุบไว้เป็นความลับ จนกระทั่งล่าสุด 1 กรกฎาคม อองตวนก็ได้โพสต์คลิปเชิงหยอกล้อกับแฟนสาวลงอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งภายในคลิปก็เป็นช็อตแกล้งๆกันเล่นของรักของหวง โดยแฟนสาวปิดประตูรถอย่างแรงในขณะที่หนุ่มอองตวนนั้นก็แกล้งคืน ด้วยการปิดตลับเครื่องสำอาง จนท้ายที่สุดแฟนสาวก็ต้องยอมสยบ พร้อมกันนี้อองตวนก็ยังได้เขียนแคปชั่นบอกว่าให้มันรู้ซะบ้าง ท่ามกลางเพื่อนพ้องและแฟนๆ แห่เข้ามาคอมเมนต์แซวและส่งอิโมจิหัวใจกันอย่างคับคั่ง